สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมอาจารย์ไก่นารันทานะครับอดีตกรรมการสมาคมโหนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปธรรมนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่15เมษายนพุทธศักราช2563นะครับซึ่งตรงกับวันพุธนะครับแรม8ค่ำเดือน5ปีชวดนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่รักดารากันอีกสักคู่หนึ่งนะครับระหว่างคุณแมดพีรณีคงไทยและคุณสงการเตชะนงลงนะครับเรามาดูกันว่าเรื่องราวความรักของทั้งสองท่านนะครับจะเดินไปต่อไปเช่นไรนะครับก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันของทั้งสองท่านนะครับคร่าวๆกันว่าเ,าเป็นเช่นไรนะครับมาดูประวัติของคุณแมดพีรณีคงไทยกันก่อนนะครับคุณแมดนั้น เกิดเมื่อ,อขอภัยนะครับคุณแบตพีรณีคงไทยนั้นก่อนเข้าวงการชื่อว่าพีรณีวงดารานะครับแล้วก็มีอาชีพเป็นดารานักแสดงนางแบบนะครับแล้วก็บิดาเป็นชาวนอร์เวย์นะครับมารดาเป็นชาวไทยนะครับเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ13ปีนะครับจากการชักนําของโมเดลลิ่งนะครับเป็นที่รู้จัก กันดีในภาพยนตร์โฆษณาสบูรักนะครับคู่กับคุณอ้ําพัชราภาชัยเชื้อนะครับมีความสามารถพิเศษในการเล่นกีตาร์นะครับเล่นไวโวอดินแล้วก็การวาดภาพนะครับมีความมีผลงานการแสดงต่างๆมากมายนะครับรางวัลที่ได้รับก็เช่นรางวัลพิกเนศวนสาขานักแสดงนำหญิงดีเด่นครั้งที่4นะครับรางวัลแคสวอร์ด สาขานักสแสดงหญิงดาวรุ่งมาแรงแห่งปี2016นะครับแล้วก็รางวัลสีสันบันเทิงนะครับสีสันบันเทิงอวอร์ดนะฮะนักสแสดงนำหญิงยอดนิยม2015นะครับคุณแม่นั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะศิลประปกระรมศาสตร,ร์นะครับสาขาการละครนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเข้าสู่วงการตั้งแต่2,548จนถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็สังกัดช่อง3นะครับ ุณแได้เกิดวันที่28กรกฎาคม2532ที่กรุงเทพมหานครนะครับเ,เคยคบหาดูใจกับคุณแพทหรือไฮโซแพทนะครับ,บเจ้าของธุรกิจหนุ่มนอกวงการนะครับเจ้าของโปรดักชันเฮาส์นะครับแล้วก็คบกันยาวนานถึง14ปีนะครับปัจจุบันก็เลิกลากันไปนะครับแล้วก็ปัจจุบันนั้นก็ได้คบหากับคุณสงการเตชะนรงค์นะครับ อดีตดสามีคุณแอปทักษอนพักสุขเจริญนะครับซึ่งก็ได้เลิกลาจากคุณสงการไปไม่นานมานี้เช่นเดียวกันนะครับมาดูประวัติความเป็นมาของคุณสงการเตชะนรง์กันบ้างนะครับคุณสงการนั้นมีชื่อเล่นว่าการนะครับอาชีพดารานักแสดงนายแบบนะครับเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นนายตำรวจด้วยนะครับเข้าสู่วงการจากการชักนําของคุณพจน์อานอน์นะครับผู้กํากับมือทองนะครับ เป็นหนึ่งในพระเอกเรื่อง My Best Bodyguard นะครับ2,553นะครับเป็นทายาทเจ้าของธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับโบนันซา bon anza, เขาใหญ่นะครับมีธุรกิจในเครือก็คือรีสอร์ทนะครับสนามกอล์ฟโรงแรมและงานจัดอีเวนต์ต่างๆนะครับถือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจระดับพันล้านนะครับจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยอับสัมชัญน,นะครับคุณสงการนั้นเคยเดำรงตำแหน่งเป็นโฆษกกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสมัยรัฐบาลนายกรัฐนตรีของยิ่งกว่าคุณยิ่งรักชินวัตรนะครับช่วงปสอระสถึง2อ5 7นะครับและเคยสมรสกับคุณแอปทักษออนพักสุขจมดเมื่อ,เ,อเมื่อ2 5 5 5ันหจนถึง2561นะครับ ปัจจุบันก็ได้เลิกลากันไปนะครับคุณสงการนั้นเกิดเมื่อวันที่13เมษายน2526นะครับอันเป็นที่มาของชื่อเกิดนะครับปัจจุบันก็คบหาดูใจกับคุณแมทพีรณีวงคงไทยนะครับผมเคยวิเคราะห์ดวงชะตาของคุณสงการเตชะนรงกับคุณแอปทักษอรไว้เมื่อวันที่29มีนา2561ใน Facebook ของห้องหุนนารันทานะครับว่า คุณแอฟทักษอรและคุณสงการนั้นถ้าจะอยู่ด้วยกันได้หนึ่งนะครับมีอยู่สามสี่อย่างนะครับหนึ่งคือไม่ไม่จดทะเบียนสมรสนะครับสองก็คือจดทะเบียนสมรสครั้งหนึ่งแล้วเลิกกันไปนะครับสามก็ให้อยู่ด้วยกันแบบไปมาไปไปมานะครับไม่อยู่ด้วยกันประจำนะครับถึงจะมีโอกาสอยู่ด้วยกันได้นะครับปัจจุบันก็ถือว่าได้เลิกลากันไปแล้วนะครับเอ่อ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูพื้นดวงชะตานะครับของคุณแมทพิรณีวงคงไทยกันก่อนนะครับคุณแมดนั้นเกิดเมื่อวันที่28กรกฎาคม2532นะครับซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับแลม11ค่งข้ามเดือน8ปีมะเสกนะครับปัจจุบันก็อายุ30ปีนะครับ8เดือนกับ17วันอายุปัจจุบันก็คือย่าง31ปีนะครับลักษณะวันที่เกิดนะครับเป็นคนเกิดวันศุกร์นะครับเป็นคนรักความก้าวหน้านะครับ เป็นคนทันสมัยชีวิตอิสระชอบสังคมนะครับเป็นคนที่เลือกใช้ของดีนะครับอาจจะใช้เงินเก่งนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นคนบุคลิกดีแต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์นะครับดึกดูดเป็นเพศตรงข้ามนะครับเราเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับศิลปะนะครับเดือนที่เกิดนั้นมีดาวทิตกลมอยู่ก็เป็นคนที่รักความก้าวหน้ามีเป้าหมายในชีวิตนะครับมีความมุ่งมั่นเอทอิยานกล้าตัดสินใจเฉียบขาดนะครับชอบการบังคับบัญชาใจคอกว้างขวาง,ง,ง,งชอบช่วยเหลือชอบทําสิ่งใหม่ ฉลาดทันคนรู้ทันเล่หลี่ยมนะครับใจร้อนเป็นบางคราวทิฐิมานะแรงกล้าไม่ค่อยยอมขนนะครับรักเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับชีวิตเกิดมานั้นอาจจะมีความไม่สมบูรณ์บ้างนะครับด้วยเหตุ2ประการก็คือ1นะครับตนุนั้นไปกระทบอรินะครับไปกระทบมรณะนะครับอรินั้นแปลว่าอุปสรรคนะครับมรณะแปลว่าความบกพร่องนะครับจุดที่ 2. นะครับดาวศุกร์ขนาบวันและปีนะครับ ขนาดเป็นวันและปีนะครับซึ่งขนาบเดือนเกิดนะครับลักษณะนี้จะทําให้ชีวิตมีความกดดันอะไรบางอย่างนะครับดวงเกณฑ์ชะตานั้นจะต้องเป็นคนที่มีฐานะแน่นะครับด้วยอิทธิพลของกําลังเทเวดาถึง4จุดนะครับก็คือ13หมหาอุด16บหกสรถมาหามงคลน,นะครับแล้วก็11าราชาโชคแล้วก็14จกักรพรรดินะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของธุรกิจการงานมากนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้น ไปกระทบมหาอุดนะครับดาวสุขหมายถึงความเป็นศิลปินด้วยนะครับสุภาษนั้นมีโสโรถมหามงคลนะครับแล้วก็โพคาไปกระทบภาษาเพราะอย่างมี14จกักรพรรดิอยู่นะครับหมายความหลักทรัพย์ความเหนื่อยยากแปลว่าทาษานะครับเพราะอย่างแปลว่าความหลงตัว14จกักรพรรดินแปลว่าเกียรติยศชื่อเสียงนะครับความสําเร็จแล้วก็ดาวอานนั้นเป็นสีในทางศักษานะครับมี11ราชาโชคด้วยนะครับในใน,ในดวงของคุณแม่นั้นถือว่าดีมากๆนะครับมีคนคอยช่วยเหลือ มาดูเรื่องราวความรักและคู่ครองกันบ้างนะครับดาวศุกร์ของคุณแมทนั้นไปกระทบอริมรณะมีมหาอุดอยู่หมายความว่าเรื่องราวความรักนั้นอาจจะมีความไม่สมบูรณ์นะครับมรณะแปลว่าความบกพร่องแต่มหาอุดนั้นแปลว่าความมั่นคงมีปัญหาบ้างแต่ก็ยังพอไปได้นะครับความมั่นคงในความรักมาดูในพันธุนะครับไปกระทบทาษาแ้วก็พรอยังแปลว่ามีปัญหาพอสมควรนะครับทาษาแปลว่าความเหนื่อยยากแต่ว่าพรอยังก็พอแก้ไขได้นะครับ ลาพระอีกจุดหนึ่งความมั่นคงคู่นะครับเป็นดาวจันทร์เป็นสมบุคคลอันนี้ไม่เสียแต่ไปกระทบภพบนาวังอันนี้อาจจะเป็นความรักมีการเคลื่อนที่นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ปัตตนิคู่ครองนั้นไปกระทบหินะนะครับลักษณะนี้ต้องได้คู่ที่มีตํแหน่งนะครับสก็คือปัตตนินั้นไปกระทบสุภาษมีโสรถหมาบคนอันนี้จะได้คู่ว่าเป็นตัวบ่งบอกว่าคู่นั้นจะต้องมีฐานะแล้วก็ไปกระทบ โคกผสมบัติและเคหังด้วยอันนี้ยิ่งยืนยันได้ว่าคู่ของคุณแมทนั้นจะต้องมีฐานะแน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีตําหนิที่สิ่งนะครับมาดูในเรื่องราวประวัติพื้นดวงคร่าวๆข,าข,าข,าของคุณสงการเตชะนรงนะครับคุณสงการนั้นเกิดวันที่13เมษา,ายน2526นะครับซึ่งตรงกับวันพุธขึ้น2ค่ข้ามเดือน6ปีกุนะครับปัจจุบันก็อายุ37ปีกับ2วันนะครับ อา,อายุาเลยวันเกิดมา2วันนะฮะอายุย่าง38แล้วนะครับลักษณะวันที่เกิดเป็นคนเกิดวันพุธเป็นคนพูดจาฉลาดนะครับปฏิภาณดีเจ้าความคิดนะครับนักคิดนักวังแผนเรียนรู้เร็วนะครับ เอาตัวรอดได้มีอุบัติปรับตัวเก่งเป็นตัวแทนเชื่อมประสานดีนะครับแล้วก็มีพรสวรรค์ในการพูดลักษณะวันเ,เดือนที่เกิดนั้นมีดาวศุกร์ุมอยู่ก็เป็นคนที่รักความก้าวหน้านะครับเป็นคนทันสมัยชีวิตอิสระชอบสังคมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ต้องเกี่ยวข้องกับศิลปะนะครับแล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวดีบุคลิกดีดูดีมีสเสน่ห์นะครับแล้วก็ในดวงชะตาที่เกิดนั้นจะไม่ลำบากในเรื่องทรัพย์สินนะครับด้วยอิทธิพลของโคานั้นกระทบ โภคสมบัติแล้วก็ทาหนังนะครับแปลว่าทรัพย์ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ทานังไปกระทบสุภา8มีสิหาจักรพรรดิเรื่องเงินทองนี่ไม่ลําบากแน่นอนนะครับดวงที่เกิดนั้นอาจจะมีความไม่สมบูรณ์อะไรบางอย่างในช่วงต้นของชีวิตด้วยอิทธิพลของอัตตะนั้นไปกระทบทาสีและไปกระบกทบราหูนะครับอัตตะแปลว่าตัวเองทาสีแปลว่าความเหนื่อยยากนะครับราหูนั้นแปลว่าความไม่สมบูรณ์อะไรบางอย่างนะครับมีความโดดเด่นในเรื่องธุรกิจการงานมากๆนะครับด้วยอิทธิพลของ สุภะนั้นไปกระทบ18มหาจากักรพรรดิอันที่สิ่งสูงสุดนะครับกรรมาก,การงานนะั้นไปทบ14เกีดยรติยศชื่อเสียงความสําเร็จนะครับแล้วก็มาดูเรามาดูในเรื่องความรักและคู่ครองกันบ้างน,นะครับดาวศุกร์นะครับของคุณสงการนั้นไปกระทบ18มหาจากักรพรรดิอันนี้ถือว่าดีนะครับแต่ว่าไปกระทบพบนาคาสาและเนาวงอันนี้แปลว่าความเหนื่อยยากและความไม่สมบูรณ์นะครับ จุดมั่นคงคู่นะครับพันธุไป,ปกระทบพญายะนะครับอันนี้ถือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับไปกระทบโพคาและธนังอันนี้เป็นตัวบอกว่าอาจจะลักษณะคู่ที่มีทรัพย์นะครับลาพระ há, จุดมั่นคงเรื่องคู่นะครับเป็นดาวอาทิตย์เป็นดาวบาปบเคราะอันนี้ถือว่าเสียหายนะครับเพราะว่าถ้าดูจุดลาภะเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์หรือดาวศุกร์เนี่ยตรงนี้มักจะมีปัญหามาก <inte> เรื่องคู่นะครับอาจจะมีคู่มากกว่าถึงคนนะครับ ปัตตานีคู่ครองนั้นไปกระทบหินะมรณะนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคู่ที่ไม่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับและยังไปกระทบมหาอุบาทสากกดด้วยอันนี้ถือว่ามีความบกพร่องมักจะไม่ค่อยสมหวังหรือสมบูรณ์ในเรื่องคู่นักนะครับในเรื่องคู่คลองนั้นถือว่ายากยิ่งสําหรับกับผู้ใดนะครับสําหรับคุณสงการนะครับมาดูสมพงค์คู่กันบ้างน,นะครับระหว่างคุณแมทพิรณีคงไทยและคุณสงการเตชะนรงนะครับ คุณแมทนั้นเกิดวันศุกร์คุณสงการเกิดวันพุธอันนี้ถือว่าเป็นคู่ธาตุนะครับมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับคุณแมทนั้นเกิดวันอาทิตย์เดือนอาทิตย์กลุมอยู่นะครับส่วนคุณสงการนั้นมีดาวศุกร์กลุมอยู่ก็หมายความว่าอันนี้เป็นคู่สมพลนะครับคู่สมพลปแปลความว่า, combined, ารวมกันแล้วนําไปสูคคสบบ่ความสําเร็จความเด่นดังนะครับส่วนพันธุทุความมั่นคงในเรื่องของผู้ครองนั้นคุณแมทนั้นไปนกระทบทาสากรเย่ังอันนี้เหนื่อยแต่ว่ามีอ่าย่างพลอยังนั่นแปลว่าความลงตัว ความมั่นคงคู่ของคุณสงการนั้นไปกระทบพยายะโภคานะครับอันนี้ก็ไม่สมบูรณ์แต่ก็พอเป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนจุดที่เป็นลาภะความมั่นคงคู่ของคุณแพทนั้นเป็นดาวจันทร์อันนี้ไม่เสียนะครับแต่ว่าไปกระทบนาวังอันนี้เป็นว่าความไม่แน่นอนนะครับลาภะของคุณสงการนั้นเป็นดาวที่เป็นบาวบากเคราะอันนี้เสียมากแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องมีคู่มากกว่าถึงคนนะครับปฏิดตตีคู่ครองของคุณแพทนั้นไปกระทบหินะสุภะ และเป็นเครือโสรถหมาคนอยู่หมายความว่าได้คู่มีตําหนิแต่ว่าคู่นั้นจะเป็นคู่ที่มีฐานะปัตตนีคู่ครองของคุณสงการนั้นเป็นกระทบหินะมรณะมหาอุบาทนะครับอันนี้เสียหายเรื่องคู่ค่อนข้างเยอะนะครับสรุปนะครับในเรื่องเรื่องราวความรักและคู่ครองของทั้งสองท่านนะครับเรื่องที่1นนะครับเรื่องความรักออของทั้งคู่นะครับจะมีความโดดเด่นและหวานแหววดีนะครับไม่เสียหายเพราะว่าเป็น เป็นทั้งคู่ธาตุและก็คู่สมพลนะครับสองทั้งสองคนเนี่ยถ้าหากคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็จะคบกันได้อีกยาวนานนะครับจุดแตกหักอยู่ที่ถ้าทั้งสองคนนี้มีการแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสกันอย่างเป็นทางการนะครับความรักของทั้งสองก็จะจบลงในเวลาอีกไม่นานนะครับโดยเฉพาะดวงชะตาของคุณแมทนั้นอ,อยังไรเสียแล้วนะครับคุณแมทนั้นจะต้องได้คู่มีตํแหน่ง แต่ว่าคู่นั้นจะมีฐานะมั่นคงแน่นอนนะครับส่วนคุณสงการนั้นไม่ควรจะซบจดทะเบียนสมรสกับใครอยู่ผู้ใดเลยนะครับเพราะว่าดวงชะตนั้นมีปัญหาเรื่องคู่เอามากๆเลยนะครับผมอาจารย์ไก่ารัทานะครับยินดีให้คําปรึกษากับทุกท่านครับโทรรปคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์0811599996นะครับเวลาก็ประมาณสัก9นากาถึง21นาฬิกาของทุกวันนะครับเบอร์โทรและเบอร์ไอทีไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับค่าบูชาครูก็500บาทตอนถึงดวงชะตานะครับ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการเกินการงานความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อร่วมงานนะครับบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขัน้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการโหนมามากกว่า20ปีนะครับล้วก็เรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์นะครับ ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกๆวันจะทําให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับติดต่อกันใน YouTube นะครับในไลน์ a c e b o o k ในชื่อของหัวหน้านารันธานะครับใน i อหรือ i ิน t a g r กรนั้นในชื่อนารันทา99นะครับข้อมูลที่ใช้ในการตรวจดวงชะตาของผมนั้นจะใช้4อย่างนะครับ1คือวันเดือนมีเกิดเวลาเกิดนะครับ 2. นะครับลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ3าลายเซ็นนะครับถ้าไม่มีลายเซ็นก็เขียนชื่อนามสกุลและ4ก็คือรูปถ่ายใบหน้านะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับถือเป็นกำลังใจที่สำคัญยิ่งในการทำงานนะครับแล้วก็จะทำให้ทุกท่านได้พบกับคลิปใหม่ๆก่อนใครๆนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของใครท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ